อีกแล้วล่ะสิเลยโดนคำสาปของแม่มดใจดี
หา เราโดนคำสาปของแม่มดใจดีเหรอ ว้ายแย่แล้ว
สมน้ำหน้า นี่แหละนาโทษของการชอบพูดโกหก เป็นไงล่ะเจ้าจิ้งจก ข้าเป็นคนสาปให้เจ้าเป็นแบบนี้เองแหละ ก็เจ้านิสัยไม่ดี ชอบโกหกคนนู้นคนนี้ ทำให้เขาเดือดร้อนไม่ดีเลยรู้ไหม
ผิดไปแล้ว
เอาล่ะเอาล่ะ รู้ตัวว่าผิดแล้วข้าจะอภัยให้ แต่ถ้าเจ้าโกหกอีกครั้ง เจ้าจะพูดไม่ได้ไปตลอดชีวิตเลยนะ ตกลงไหมจ๊ะ โอม โอม ขอให้เจ้าจิ้งจกกลับมาพูดได้เหมือนเดิม แต่ถ้าเจ้าจิ้งจกพูดโกหกอีกครั้ง เจ้าจิ้งจกจะพูดไม่ได้ตลอดไป โอม ตึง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 โอม เพียง
ตั้งแต่นั้นมาจิ้งจกก็ไม่กล้าออกไปโกหกใครอีกเลย มันอยู่แต่ในบ้าน เพราะมันกลัวโดนคำสาปของแม่มดอีก สัตว์ต่างๆที่อยู่ในป่าก็กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งวันหนึ่ง จิ้งจกมีความคิดที่จะแก้แค้นเจ้ามดที่เจ้ามดเอาเรื่องของตนไปฟ้องแม่มดทำให้โดนคำสาป